นะฮะ น้องเพชรภูฟ้าลูกบิ๊กบอสกับแม่ดารินจากพิชยาฟาร์ม จากเมืองมหาสารคาม
ครับ
และหมายเลขสามครับ เจ้าเพชรมายาวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มฮะ ลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดจากวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับ
และ รางวัล ชนะเลิศ
เอาเป็น
ควายดำเพศเมีย
นะ
ควายสาว ในมหกรรม ประกวดกระบือแห่งชาติครั้งที่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้ ได้แก่ควาย
มาจาก
หมายเลข
หมายเลขใช่ไหมครับ ขอแสดงความยินดีกับควายหมายเลข หมายเลขสองครับ
เพชรภูฟ้าครับลูกบิ๊กบอสกับแม่ดารินครับจากพิทยาฟาร์ม มหาสารคามและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ น้องเพชรมายาวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มจากวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เรียนเชิญ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับ
ในสนามครับ ขอเสียงปรบ